พี่น้องเอ๋ย อย่าสุไลลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสุละเผ่าเสื้อไปหลงย่องผู้เปิ้นดี คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มคือพญา อย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกล้า พี่น้องเฮาคนอีสานครับ บ่ถิ่มกันครับ ไปไสกะเลือดอีสานอ้อยต้อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำแหน่เด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นทางเมืองโคราชเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาเล่นทางเป็นลูกเป็นหลานของย่าโมพี่น้องครับ โอ้ มายามใดนี่ได้ฮ้องยามนั้นพี่น้องเฮา <laughs> มีแต่โตคักๆนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องครับ เราไปหามาจั่งใดบุนี่พี่น้องเฮา มาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวครับ
พ่อเทพครับ
ที่อยู่ครับ
อยู่บ้านสารดินครับ ตำบลโนนจาน อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมาครับ
นี่นะครับ โอ้ นี่พ่อใหญ่เทพจัดหนักอีกแล้วพี่น้องเฮา พูดนะแม่ ตัวควายแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเอา โอ้ย จักตัวครับมื้อนี้จักรายการ
เจ็ดแปดคือเก่าล่ะครับ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะเจ็ดแปดรายการพี่น้องเฮานะครับ
ครับ
มักแบบใดมีให้เลือกเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ติดตามไปเรื่อยพี่น้องเฮา ที่เด็ดเลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปนะครับ
081 ครับ
081
066
066
2220
2220 เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์พี่น้องครับ มาตัวแรกแหกมันเลยเฮา รายละเอียดมันเป็นได้ครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นสายอุทัยครับ
สายอุทัย
ครับ ได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัว
ในท้องมีไหมครับบัดนี้
ในท้องผสมไปเจ้าไม้ได้ 28 วันครับ
เจ้าไม้ 28 วัน
ครับ
นี่นะครับ
โอ้ เช็คประวัติได้ครับตัวเนี้ย มันเป็นสาวใหญ่เพิ่นยังค่อยทับมัน
บัดนี้ความสูงปานใดครับนี่
150 บวกลบครับ
150 บวกลบพี่น้องเฮา เคยได้ลูกมาแล้วโตหนึ่งนะครับ ครับ บัดนี้เพิ่นผสมเจ้าไม้ไว้เนาะครับเนาะ
ครับ เจ้าไม้ 28 วันครับ
28 มื้อพี่น้องครับ ตัวนี้ โอ้
ไว้มาแต่อุทัยเนี่ยครับตัวนี้
ปะโถ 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 น่าสิเป็นควายเล่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
หูเชื่องดีนะครับ ป๊าดโธ่ ถ่ายไหม บ่ถือว่าเป็นควายอ้วนนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นควายสมบูรณ์ พี่น้องเฮาเบิ่ง เห็นกระดูกเชิงกรานนะครับ สวงสวาบบกพี่น้องเฮา นี่นะครับ
นิสัยดีครับ เลี้ยงง่าย
150 บวกลบ ครับ พี่น้องครับ ลำตัวยาว หน้าตาสวย โอ้ ควายจังซี่แหม เป็นตาเลี้ยงง่ายนะ
ลูกตัวเดียว
ลูกหนึ่งตัว เบิ่งบักเขานะครับเนาะ พู้นนะ
เพิ่นขายไป 470,000 ครับ ลูกแรกมัน เป็นลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
ครับ
ตัวผู้ 400,000 กว่านี่ครับเนี่ย
ครับ 470,000 ครับ
ปาดโธ่ นี่นะครับ ประวัติเพิ่นชัดเจนนะครับเนาะ
ครับ ชัดเจนครับ ตรวจสอบได้ครับ ถามเสี่ยตั้มย่ามไหมทองได้ครับ
โอ้ โธ่ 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 นายฮ้อยมือใหญ่ตัวนั้น
ครับ
ของแท้ ของแท้ มา
กล้วยลูกแรกเลย
ตัวนี้นะครับ เพิ่นผสมเจ้าไม้ไว้เนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ ใหญ่หนาพี่น้องเฮา จักบาทครับบัดนี้
ผมเปิดไว้ 200,000 ครับ
หือ 200,000
ครับ
ป๊าด พี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย หนานะครับ ลำโตสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ ขาหลังแข้งขากระดูกกระเดี่ยว เน้นชมตัวจริงเนาะครับเนาะ
ครับผม
หางนี่บักย่างยาวเลยพี่น้องเฮาพุ้นน่ะ
ครับ
ป๊าด ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับ
เอา เพิ่นรับประกันตำหนิพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
แลกเปลี่ยนก็ได้ครับ ผู้ใดสนใจอะ
นั่น พุ้นน่ะแม่พี่น้องเฮา เอิกใหญ่ไหล่กว้างนะครับ ตัวนี้
ครับ
หูเชื่องที่หนึ่งเลย
ครับผม
โอ้ ได้ ตัวนี้ เพิ่นเปิดไป 200,000 เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งทางเขาเพิ่นนะครับ หัวโหนกบักอย่างใหญ่พี่น้องเฮา พุ้นน่ะแม่ จืดบักคักนะครับ พุ้นน่ะ อุ้ย เป็นตาเลี้ยงง่ายแฮงพี่น้องเฮาตัวนี้ เบิ่งนี่ ดังอ่อนส่ำเด้พี่น้องครับ พุ้นน่ะ พุ้นแหม โอ้ย ไปหามาจังใดยังไปหามาได้ดีเนี่ยแท้นี่แม่บุญแม่
เพิ่นซื้อที่กันตัว ที่ติดทางดำ 11 ไร่ล้านกว่า
อ๋อ เพิ่นเลยขายควาย
ครับ เพิ่นเลยขายควายครับ
เป็นโอกาสดีพี่น้องเฮา นี่นะครับ ความจำเป็นก็นี่ครับ มีควายเป็นไดพี่น้องเฮา มีควายได้ขายควายซื้อที่เด้พี่น้องเฮา บ่ธรรมดาเด้อนี่ นี่นะครับ
11 ไร่ล้านกว่า
ฮะ
เงินเพิ่นบ่พอ
โอ้
ครับ เพิ่นเสียดายอยู่
โอ้ ทับเจ้าไม้อย่างดีนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ เบิ่งกันเลยพุ้นน่ะ เปิดไว้ 200,000
ครับ
เป็นราคาเปิดราคาฮ้อง
ครับผม
ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ นะครับ แลกเปลี่ยนก็ได้ครับ
เอามักแลกมักเปลี่ยน มีแบบใดนะครับ คุยเอานะครับเนาะ คุยเอา คุยเอาพี่น้องเฮา โทรมาสอบถามเอานะครับ ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา ป๊าด ตัวพี่น้องเฮา โอ้ ผู้ใดมีควายน้อยนะครับ อยากได้แม่ใหญ่จังซี่ มาเปลี่ยนเอาเด้อพี่น้องเฮานี่ เป็นตาเลี้ยงแฮงนะครับพุ้นน่ะ หาพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งตัวที่สองนะครับ รายการที่สอง รายละเอียดมันเป็นไดครับ
เป็นควายท้องครับ ท้องตัวที่สอง
แม่
ในท้อง
เป็นแม่ท้องที่สองนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ สูงเท่าไหร่ครับนี่
150 บวกลบ
150 บวกลบ พี่น้องเฮา ตัวนี้เป็นควายโครงสร้างดีกระดูกกระเดี่ยวใหญ่นะครับ
ครับ
ท้องกับไผเนาะครับเนี่ย
ท้องกับเจ้าบิ๊กชัยภูมิ
ท้องกับเจ้าบิ๊กชัยภูมิ
2 เดือนกว่าครับ ตรวจท้องแล้วตัวเนี้ย
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ รับประกันท้อง
ครับ มีคลิปตรวจให้ครับ
มีคลิปให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้ แน่นอนขนาดเลย กับบิ๊กชัยภูมิพี่น้องเฮา
ครับ
ตัวนี้ 150 บวกลบ
ครับ
ลูกที่สองคาท้อง
ที่สองครับ ลูกแรกเป็นตัวผู้
ลูกแรกเป็นตัวผู้พี่น้องเฮา
ครับ
แข้งใหญ่ขาใหญ่ตัวนี้สูงโป่งนะครับ
ไปเมืองสมัยตะกี้แล้วฮ้อง 600,000 ตัว ตอนเป็นราคา
บาทนี้เท่าไหร่ครับบาทนี้
เดี๋ยวนี้ว่าไว้ 109,000 ครับ
ฮะ
109,000
เว้ย
เป็นแลกเปลี่ยนกันออกมาเด้อ แลกเปลี่ยนกันออกมาเด้อ
ป๊าด 150 บวกลบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ ตัวเนี้ย ผู้ใดเอาไปบ่ผิดหวังครับ
แล้วก็เป็นควายโครงสร้างดีแต่ว่าน้ำเลี้ยงก็สิถือว่าบ่ถึงเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
น้ำเลี้ยงก็สิบ่ทันดีปานใดนะครับ
ลูกแรกมันเป็นตัวผู้ ลูกแรกบักอย่างงามเด้อ ลูกช้างอุดร
โอ้ แข้งขาออกอย่างใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้นะครับ พุ้นนะ โครงสร้างดีพี่น้องเฮา สดๆ เลยนะครับ นี่ลูกแรกนะครับ ลูกสองครับ
ลูกสองคาท้องเลยครับ
ลูกสองคาท้อง
เช็คประวัติได้
พุ้นนะแม่ เล็บบักอย่างดีนะครับตัวนี้ เล็บดีเลย
ไปงามช่วงท้อง 8 เดือนเด้อควายแบบ
แม่นครับ
ช่วง
ตอนนี้มันท้องอ่อนก็สิบ่ทันพึ่งปานใดเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ ใหญ่พี่น้องเฮา 150 เอาราคาใหม่กันนะครับ
ราคาว่าไว้ 109,000 ครับ
โอ้ย ว่ามัน 190,000 109,000 เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ป๊าด
150
150 บวกลบพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ เบิ่งเอาเลย ห่วย มันเป็นจังได๋ล่ะเฮ้อ
แต่ว่าคันเอาไปเลี้ยงนี่บ่ผิดหวังครับ ลูกมันงาม
ป๊าดตัวพี่น้องเฮา
เอา ฮ้องกัน 600,000 พุ้นเด้อ
เอาให้พี่น้องเบิ่งคักนะครับ เน้นชมตัวจริงนะครับแต่ที่แน่คือเป็นประกันท้องให้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าผมเบิ่งภายนอกแล้วนะครับ ถือว่างาม ถือว่าได้การ ราคาส่ำนี้พี่น้องเฮากับควาย 150
ท้อง 2 เดือนกว่า
เบิ่งแน่
แต่ว่าถ้าท้อง 8 เดือนหลงกันแล้วนะ
จักไผเป็นไผล่ะติ
ครับ
เบิ่งแน่พี่น้องเฮา อู้ย เล็บน้อยกอดดี แข้งขาใหญ่นะครับ เล็บใหญ่ม่นดีพี่น้องเฮา พูดนะแม่
ได้ตัวผู้เด้บัดนี้ ตัวต่อไปเป็นตัวแม่เด้บัด
เอารุ่นพี่น้องเฮานะครับ ท้องกับบิ๊กชัยภูมินะครับ ตัวนั้นเป็นลูกชายของบิ๊กอุทัยเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเฮา โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ ใหญ่พึ่งดี ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา โอ้ ราคาแม่ <laughs> มาพี่น้องเฮา
ตัวที่สาม
บาดนี้มาเบิ่งตัวที่สามนะครับ รายการที่สาม รายละเอียดมันเป็นไงครับนี่
อันนี้ท้องแก่แล้วครับ
สายโอ่ง
ท้องแก่ใกล้คลอด
ท้องแก่ใกล้คลอด
ลูกตัวที่สี่ในท้อง
ตัวที่สี่ในท้องพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ สูงเท่าไหร่ครับนี่
141 บวกลบ
141 บวกลบพี่น้องครับ แต่ว่าอ่างท้ายม่นมึงขึงเลยพี่น้องเฮานี่ครับ ท้ายมะนาวตัดนี่ ของแท้นะครับคุณ เบิ่งเอาเลย ท้องก็พอได้ครับเนี่ย
ยักษ์ชัยภูมิ
เจ้า
ยักษ์ภูเขียว
ยักษ์ภูเขียวติ
ครับครับ ยักษ์ชัยภูมิ
ตัวเดียวกันบ่ครับนี่
คนละตัวเลยครับ
คนละตัวติ
ครับ อันนี้บักยักษ์เลยครับ มีเอกสารครับ
อ๋อ ตัวนี้มีเอกสาร
ครับ
ตัวก่อนตัวบิ๊กนะครับ บิ๊กชัยภูมิก็มีเนาะ
บิ๊กมีครับ มีครับ ตรวจสอบได้เลยครับ
ตัวบิ๊กชัยภูมินั่นคือของออโต้ฟาร์มเนาะครับเนาะ
ครับ ตรวจสอบไป ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วตัวนั้น
อ๋อ ตัวนี้บ่ต้องตรวจเพราะว่าใกล้คลอดแล้ว
ครับ ใกล้คลอดแล้วครับ ท้องแก่ใกล้คลอด
จักเดือนแล้วครับนี่
8 เดือนครับ
8 เดือนพี่น้องเฮานะครับ นมตึงแล้วนะครับพี่น้องครับ ปาด 141 บวกลบ ท้อง 8 เดือน กับเจ้ายักษ์เนาะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ เปิดได้ป่ะครับอันนี้
ว่าไว้ 65,000 ครับ
โอ้ย เนาะนะครับ มา พี่น้อง ผู้ใดมีเงินมีคำนะครับ ไปหาเงินหมานอยู่หั้นอยู่นี่
โอ้ โชว์ถ่ายหน่อย คือมักถ่ายนั่นครับ
เบิ่งแน่พี่น้องเฮา เอาแบบนี้ไปเลี้ยงพี่น้องครับ เนี่ย ท้องแก่ใกล้คลอด เอาไปกินน้องพี่น้องเฮา
เลี้ยงง่ายง่ายเด้อ
8 เดือนวะครับนี่
สิเข้า 8 เดือนนะครับ
สิเข้า 8 เดือน
ครับ
คลอดใส่สิเข้าหน้าฝนหญ้าเขียวพอดี บ่มีบุ้มตัวนี้
ครับ
คันกะระยะแล้วนะครับ เนี่ย คันกะระยะตามผมเคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมานะครับ ผมมีกะระยะแบบนั้นนะครับ คลอดลูกใส่หญ้าเขียวพอดีเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ ตัวนี้บ่ธรรมดาเลย พูดนะ เป็นสายใดเนาะครับนี่
ตัวนี้เพิ่นว่าลูกเพชรอุดรเลยครับ สายเพชรอุดร
เบิ่งหน้าตานะครับ ตาโป ตาบักอย่างใหญ่นะครับ ปากบักอย่างใหญ่พี่น้องเฮาพูดนะ ลูกที่สี่คาท้อง
ครับ ที่สี่ครับ
อัตลักษณ์งามนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่อง ถุงน่องขาว กำไล
แต่ว่าลูกเพิ่นมีแต่หลักแสนนี่ครับ
ลูกจ่ายมีแต่ราคาเงินแสนพี่น้อง
ช่วงมันเป็นราคา 200,000 กว่าพุ้นเนี่ย
ตัวเนี้ย
ครับ ลูกมันน่ะ
จ่ายลูกดีพี่น้องเฮา ประวัติถือว่าใช้ได้พี่น้องครับ นี่ ถ่ายบีออกเลยนะครับ โอ้ ถ่ายงามตัวนี้เนาะครับเนาะ สไตล์เพชรอุดรพี่น้องครับ เนื้อหนังบ่ต้องห่วง พุ้นน่ะ
65,000 ครับ
5,000 บาท เป็นราคาเปิดราคาฮ้อง
ครับ
ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นส่งให้คือเก่า ส่งฟรีพี่น้องเฮา
ครับ
ตำหนิบ่มี ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เบิ่งท่ายางเพิ่นพี่น้อง บู๊ย เบิ่งเนี่ย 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 พุ้นแหม พี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งตัวที่สี่
ครับ
นะครับ ชุดที่สี่พี่น้องเฮา รายละเอียดเพิ่นเป็นไงครับตัวนี้
อันนี้เป็นแม่ท้อง 6 เดือนครับ
แม่ท้อง 6 เดือน ท้องกับ
เจ้าไม้ 100% ครับ
เจ้าไม้ 100% พี่น้องเฮา นี่นะครับ ครับ ท้องกับเจ้าไม้เด้อพี่น้องเด้อ
หมอสุวิทย์เป็นคนผสมครับ บ้านไผ่
นั่นนะครับ ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับนี่
143 บวกลบครับ
143 บวกลบ เพิ่นได้ลูกตัวแล้วครับ
ลูกสี่คาท้องครับ
ลูกสี่คาท้อง โอ้ อายุเดียวกันครับตัวที่แล้วนะครับ
ครับ สูสีกัน แต่ว่าตัวนี้บ่ธรรมดา
ต้นโตลำคิง
ตัวนี้ลูกสาวเขาขายได้ 300,000 กว่าก็มี ช่วงเป็นราคา
โอ้ หางนี่แปะก้อยเลยนะครับ ตัวนี้หางพัวหางเหลืองหางลามดี
ครับ
เป็นควายลำตัวยาวนะครับ ยาวบักคักเลยตัวนี้พี่น้องเฮา
เจ้าไม้ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เขาข้อดี ข้อกายดีพี่น้องครับ เล็บเล็บถือว่าใส่ได้ นี่พี่น้องเฮา
ตรวจสอบได้เลยครับ ของแท้
เจ้าไม้เนาะครับเนาะ
ครับ
6 เดือน
6 เดือน
ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ราคาว่าไว้ 65,000
65,000
ครับ
ห่วย สองตัวนี่ทั้งคือกันทั้งราคาเดียวกัน
ครับ
ทั้งท้องกับไล่เลี่ยกัน
ครับ
ถ้าเทียพี่น้องมักคู่นี่เอาไปแบบพิเศษพิเศษเลยได้ป่ะครับนี่นะ
<laughs> โอ้ คันไปทางไกลหลายบ่ได้เด้ มันหนักรถ
<laughs>
คันไปใกล้ๆอาจสิได้อยู่
แต่ตัวเดียวก็เต็มเลย
ตัวเดียวเกือบเต็มรถเด้ครับ
<laughs> ว้าด พี่น้องเฮาพวกนี้หางเลิกหางลามดีนะครับ ตัวนี้ลำตัวยาว พี่น้องเฮาท้องเจ้าไม้ 6 เดือนพี่น้องครับ
ของแท้ครับ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
143 ครับเนาะ
ครับ บ่ผิดหวังเด้อ ผู้ใดเอาไปเลี้ยงตัวนี้
143 บวกลบพี่น้องเฮา พูดนะ ตำหนิมีบ่ครับ
มีอยู่หน่อยหนึ่ง สิว่าบ่บอกกัน
ว่า
ดังมันนั่นเสียกินดังหน่อยหนึ่งครับ
โอ้ นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
เสียกินดังน้อยหนึ่งพี่น้องเฮาเนี่ย
เสียกินดังครับ
เสียกินดังพี่น้องเฮา
ลูกมันเนี่ยอัศจรรย์เลย
บู๊ย ทางเขาพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ อุ้มบาดใหญ่นะครับ
ซื้อสัวเลี้ยงแม่ เห็นลูกมันแม่
แม่
ลูกงามอีหลีเลย
โอ้ มีตัวจังๆเลยนี่พี่น้องเฮา 65,000 บาท
ครับ
ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ส่งให้ฟรี ถ้ายกคู่มีราคาพิเศษพี่น้องเฮา ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา ปะโถ ปะโถ แต่ละตัวพวกนี้พี่น้องเฮา มีตัวใหญ่นะครับ เอาพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งชุดที่ห้านะครับเนาะ
ครับ
ชุดที่ห้าพี่น้องเฮานะครับ มาเป็น
สาวฝรั่งครับ สาวฝรั่ง
สาวฝรั่ง <laughs> รายละเอียดมันเป็นไงครับคู่นี้
แม่ลูกครับ
แม่ลูก ลูก
ตัวเมีย
ลูกตัวเมีย ป้านมายืนดีเถอะลูกไหม
แม่ก็ท้องอีก 6 เดือน
แม่ท้อง 6 เดือน ลูกสาวไผครับนี่
ลูกสาวไอ้หงส์ขาวครับ
ลูกสาวหงส์ขาวพี่น้องเฮา
ครับ มีเอกสารครับ
นี่นะครับ มีเด้อพี่น้องเด้อ เอกสารเดี๋ยวจังอันเบิ่งนะครับ บัดนี้ตัวในท้องเป็นเจ้าหยังครับนี่
เจ้าโก้เมืองเพชรของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
อยู่ในนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวควายก่อนพี่น้องเฮา นี่นะครับ หงส์ขาวนี่จักเดือนครับนี่
อ๋อ ควาย
มาขาใหญ่แท้
ควายสูสีปีนี่ละ
นี่นะครับ
แต่ว่าสูงเกือบพอ 130 แล้วเด้
อู้ แข้งขาทอแม่แล้วนะครับ ครับ ควาย จ่ายลูกบ่ธรรมดาเลยนะครับแม่นี่ ครับ เพิ่นได้จักลูกแล้วครับนี่ ตัวนี้ได้จักลูกแล้วนี่
ลูกสามคาท้องครับ
ลูกสาม
แต่ว่าคาท้องนี่โตโก้เมืองเพชร
โก้เมืองเพชรคาท้อง
ครับ พี่น้องเฮา เอกสารก็มีครับ แต่ว่ามันเป็นใบน้อยๆ บัดนี้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นสิส่งใบใหญ่มาให้
แสดงว่าหมอเพิ่นใบเบิดบ่ครับ
ครับ ใบเบิดหรือจังใดบุเนี่ย เพิ่นว่าอีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่นสิส่งใบใหญ่มาให้
อ๋อ นี่นะครับ เป็นใบ ผมก็ถือว่าถนัดพี่น้องเฮา นี่นะครับ นะ เป็นหงส์ขาวยางนำก้น
ครับ
แล้วก็โก้เมืองเพชรในท้อง
ครับ เนาะ ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียพี่น้องเฮา โอ้ แต่ว่าตัวนี้นี่ ปาโถขาแม่
ขาใหญ่ครับ
โอ้ย ขา
ใกล้พอ 130 แล้ว ควายปีเดียว
พิลึกพิลือดีพี่น้องเฮา ขานะพุ่นน่ะ
ควายเลี้ยงง่ายไง
ปานตัวผู้นะครับ เบิ่งเอาเลย จักบาทครับนี่ ซื้อสองได้สามนี่
สองได้สาม ผมว่าไว้ 79,000 ครับ
79,000
ครับ
แยกบ่บัดนี้ครับนี่
ก็บ่อยากแยกปานใดดอก ให้มันแฝงกันโลด
มันเซานมไหมครับนี่
ก็เซาแน่หรอครับ
ก็สิกินอยู่มื้อละ
แต่ว่าถ้าแยกก็ยังค่อยโทรมาคุยกันได้ครับ
อ๋อ นี่นะครับ มีราคาแยกเด้อพี่น้องเด้อ จังโทรมาคุยเอานะครับ แต่ว่า โอ้ย คันราคาส่ำนี้ก็ยกคู่ไปโลดพี่น้องเฮาเนี่ย มันก็สามหัวใจ
ซื้อสองได้สามเด้
เบิ่งแน่ ก็เห็นแม่เห็นหยังมันนำ แต่ว่าควายแม่นี่นะครับ ผู้ใดได้แม่ไปนี่ผมว่าบ่ธรรมดา เพราะว่าเป็นแม่พันธุ์จ่ายลูก
ครับ
เพราะว่าเบิ่งลูก เบิ่งขาลูกเด้อพี่น้องเด้อ ไกลกันกับแม่บ่พี่น้องเฮาพุ้นน่ะ
นิสัยดีครับ ลูกมันน่ะ เลี้ยงง่ายๆ
ขาแม่ โอ้ย แน่นอนขนาดพุ้นน่ะ ทางเขาบักอย่างใหญ่นะครับ โอ้ จ่ายลูกบ่ธรรมดานะครับ แม่นี่
79,000 ครับ ราคาร้อง
9,000 บาทนะครับ ตำหนิบ่มี
บ่มีครับ รับประกันให้ครับ
ตัวนี้บ่มีกะพอน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
พุ้นน่ะ อันนี้เป็นขี้ดินขี้เฟียงนะครับพุ้นน่ะ โอ้ อย่างงามเลยพี่น้องเฮา
แต่ว่าเลี้ยงง่ายแท้เด้อ เลี้ยงง่าย
แข้งขาใหญ่อีหลีพี่น้องครับ พุ้นน่ะ ครับ โถกเถกเลย มักหลายขาใหญ่ๆจังซี่ เงาหางใหญ่ๆจังซี่ พี่น้องเบิ่งเอาเลยพุ้นน่ะ โอ้ เป็นตาใหญ่ตัวนี้พี่น้องเฮา เบิ่งแน่ 120 กว่าแล้ว
เกือบ 103 แล้ว
เกือบ 103 แล้วพี่น้องเฮา นี่นะครับ เบิ่งแน่
79,000
79,000 บาทพี่น้องเฮา
แม่สามหัวใจ ก็ท้องโก้เมืองเพชร ตรวจท้องแล้วครับ
ตรวจแล้วเด้อพี่น้องเฮา
หมอบอยมาตรวจให้แล้ว
ของแท้เลยพี่น้องครับนี่
ครับ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา ส่งฟรีเนาะครับเนาะ
ครับ
ปาดขาแม่ขาลูกแม่สะออนบ่พี่น้องเฮาพุ้น พุ้นแม่ ถ่ายสั้นเกิงเดิงแม่ พี่น้องครับ บัดนี้เบิ่งชุดที่ 6 บ่ครับ
ครับ
ที่ 6 เนาะ
ครับ
ชุดที่ 6 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เป็นแม่ลูก
รายละเอียดมาครับบัดนี้
เป็นแม่ลูก ลูกตัวเมีย
แม่ลูก ลูกตัวเมีย
ลูกสาวเก้าเจริญ มีใบเกิดครับ
ลูกสาวเก้าเจริญ เอกสารมีครบนะครับ ในท้องได้ครับ
ในท้องเพิ่นทับแล้วครับ
ผู้ใดนอ
6 เดือนกว่า
6 เดือนกว่าก็พอได้ครับ
ยักษ์ชัยภูมิ
เจ้ายักษ์ชัยภูมิพี่น้องเฮา ซื้อสองได้สามเหมือนกัน แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
140 บวกลบ
140 บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ เนื้อหนังดี นี่นะครับ ตรวจท้องนะครับเนาะ
ตรวจแล้วครับ ตรวจแล้ว มีคลิปตรวจพร้อมครับ
พวนนะพี่น้องเฮาเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่น
เลี้ยงง่ายครับ
ทางเขานะครับ เลี้ยงง่าย วงเขาอุ้มบาตรพี่น้องครับพุ้นนะ
นิสัยดี เลี้ยงง่าย
เพิ่นได้ลูกแล้วนะครับนี่
ลูกตัวที่สามคาท้อง
ตัวที่สามคาท้องพี่น้องเฮา
นี่ นี่ นะครับ นี่ โอ้ มักหน้าลูกมันน่ะ
หัวโหนกคักนะครับเนาะ
หัวโหนกคัก
อู้ หน้าคมแฮงนะครับ ลูกเพิ่นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่ เซานมไหมครับนี่
สิเซาแน่เหรอครับ
เบิ่งแน่พี่น้องเฮา พุ้นน่ะ หน้าคมบักคักเลยนะครับ สูง 100 บ่ถึง 103 ไหมครับ ลูกเพิ่นนี่
สูสีครับ สูสี
สูสีเนาะ
ครับ
สวนเข้าไหมครับนี่
ครับ สวนเข้าไหมครับ
โอ้ แข้งขาบักอย่างใหญ่คือกันพี่น้องเฮา เบิ่งแน่ พุ้นน่ะแม่ เท่าไหร่ครับนี่
ราคาว่า 89,000
89,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซื้อสองได้สาม แม่สูง 140 นะครับ ท้อง
เบิ่งหน้าลูกมันก็คืองามคักแท้ฮะ คุณแม่
พุ้นพี่น้องเฮา เบิ่งเลยนะครับพี่น้องเฮา พุ้นน่ะ เบิ่งความหนาของแม่ แล้วเบิ่งหน้าคมๆของลูกพี่น้อง
ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สาม 80,000
เลี้ยงอีก 5 ปีบ่ขายล้นคอก
<laughs> แม่กับตัวแม่ ลูกกับตัวแม่อีก
ครับ
โอ้
แม่ก็ใกล้ออกแล้ว 6 เดือนแล้ว
ลูกแม่พี่น้องเฮา หน้าคมอีหลีนะครับ เอา 89,000 บาทพี่น้องเฮา นะครับ ต่อรองได้ ส่งฟรีให้คือเก่า คำพี่น้องครับ ควายจากคนเขาคอกพี่น้องเฮา เนี่ย เบิ่งเอาเลยนะครับ ต้นตัวลำชิงเพิ่น โอ้ มีตัวอ่างหนาๆนะครับ
นี่นะ
แน่นอนขนาดเลยพี่น้อง
หน้าคือหวานเจี๊ยวคักถึง
หัวโหนกดี
โอ้ พุ่นน่ะ นี่ขวัญถัดมาล่าด้วยน่ะ
ถัดมาล่า ขวัญสองทางกับคู่หนึ่ง
อ๋อ ขวัญนะ เพื่อ
พูดน่ะ อ่องผูกโบต่างหาก
หูพร้อมเด้อน่ะ
ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
รับประกันให้ครับ
รับประกันตำหนิ รับประกันท้อง ตรวจแล้วเรียบร้อยพี่น้องเฮา มีคลิปให้พร้อม พูดน่ะ
โอ้ มึงตาแต้มเนี่ยพุ่น
ผูกโบทั้งแม่ทั้งลูกตัวนี้ไหมอ่องไหม
ครับ
โอ้ย แม่งคำเบียจับตา
แม่ลูกแท้เด้อ บ่นว่าแม่ลูกเสียบเด้อ
เบิ่งเลยนะครับ พูดน่ะ โอ้ งามงามพี่น้องเฮา พูดน่ะ อ๋อ เบิ่งชัดๆพี่น้องครับ เบิ่งเลยพูดน่ะ
นิสัยดีครับ นิสัยดี แม่นก็นิสัยดี
ฮู้เชื่องทั้งแม่ทั้งลูก ครับ ค่ำมาแล้วจะเข้าคอกพี่น้องเฮา แต่ว่าฮู้ดีนะครับ ไป เข้าคอกซั่นน่ะ มันจะเข้าแล้ว โอ้ ยาวอาดลาดพี่น้องเฮา แข้งขาลูกอย่างใหญ่นะครับ เอาพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งสาวน้อยพี่น้องเฮา รายละเอียดมันเป็นได้ครับ
เป็นควายสาวครับ ฟันน้ำนม
ควายสาวฟันน้ำนม
14 เดือน
14 เดือนนะครับ ตัวนี้พี่น้องเฮา ถือเป็นของแถม ถือเป็นน้ำจิ้มพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ
<laughs>
รายละเอียดเพิ่นเป็นควายสาวฟันน้ำนม
ครับ
นี่นะครับ โอ้ แต่ว่าหนังหลายเนาะครับเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
133 บวกลบ
133 บวกลบ เปิดรายไปไหนครับ
เปิดไว้ 38,500
38,500 เพิ่นเป็นลูกเต้าเหล่าไผเนาะครับนี่
ลูกเจ้าทองแท้
ลูกเจ้าทองแท้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้
ครับ
กะย้อนละแม่ หน้าตาเธอคือพ่อคักแท้พุ่นน่ะ หนังบักอย่างหลายนะครับ แข้งขาบักอย่างใหญ่พี่น้องเฮา ได้การเลยนะครับ นี่ ควายแม่สาวพี่น้องเฮา สูง 130 กว่านะครับ เขากำลังจับเหลี่ยมนะครับเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเฮาเบิ่งกันเลยนะครับ พุ่นน่ะ โอ้ย ราคา
38,500
38,500 เป็นราคาเปิดราคาฮ้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ความสูงเพิ่นก็ 133 บวกลบนะครับเนาะ
ครับ
พุ่นน่ะ โอ้ แข้งขาใหญ่พี่น้องเฮาลูกสาวเจ้าทองแท้นะครับ
ครับผม
ท้ายสั้นดีนะครับ ท้ายยกสูง หนังหลาย ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ บ่มี
นี่นะครับ โอ้ งามพี่น้องเฮา ต้นโตดี ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
เอาเลยเนี่ย ตัวต่อไป
มา ตัวนี้มาเลย
มา
เอาพี่น้องเฮา มาอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับ รายละเอียดเป็นไงครับนี่
อันนี้เป็นควายเพิ่งผสมได้เดือนกว่าครับ
เพิ่งผสมได้เดือนกว่าๆ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับนี่
138 บวกลบ
138 บวกลบ เพิ่นได้จักลูกแล้วเนาะครับ
ลูกตัวเดียว
ลูกแรกเนาะครับเนาะ
ครับ
ลูกตัวที่สอง ถ้ามันติดนี่ตัวที่สองนะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ ทับกับพ่อใดไปเนาะ
ทับลูกเจ้าเบิ้มครับ ตัวต่อไปก็สิเปิดอยู่เดี๋ยวนี้แหละครับ
อ๋อ เป็นให้ว่าเป็นควายผสมตัวเนาะ
ครับ โคมตัวครับ
ครับ ตัวผู้นะครับ ที่เปิดเป็นตัวต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้สูง
138 บวกลบ
138 บวกลบ เปิดไว้ได้ไหมครับนี่
ราคาเปิดไว้ 38,500
ป๊าด แต่เนื้อก็สิบ่ได้หลายกว่านั้น <laughs> แม่บักใหญ่แม่เนาะ 138
บ่อยากขายเป็นเนื้อ ยังว่าอยากให้คนเอาไปเลี้ยง
โอ้ย เพิ่นทับตัวไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ โคมตัวพ่อพันธุ์ เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปล่ะพี่น้องเฮา นี่นะครับ เบิ่งเลยนะครับ เสียบสดนะครับตัวนี้ โอ้ แน่นอน แน่นอน แต่ว่าหน้างามของนะครับเนาะ
ครับ หน้างามครับ
เป็นควายหน้างาม หน้าหวานดีนะครับ ทางเขาเปิดดี โคนเขาใหญ่ อัตลักษณ์งาม
ควายเปลี่ยนมาครับตัวเนี้ย
อ๋อ ป๊าด 30,000 กว่าบาท
ควายเปลี่ยนมา
โอ้ โต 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 ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับ บ่มี
อ๋อ เอาไปเบิ่งตัวที่เพิ่นผสมไว้บัดนี้ มา
ครับ
เอาพี่น้องเฮา ตัวสุดท้ายป่ะครับบัดนี้
ครับ ตัวสุดท้ายครับ
นี่นะครับ ตัวนี้คือตัวที่ผสมตัวหันป่ะครับ
ครับผม
อ๋อ นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ สูงหลายปานใดเนาะครับนี่
147 บวกลบ
147 บวกลบ ฟันน้ำนม
แต่ว่าเป็นฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ครับ เกือบ 150 แล้ว ควายก็สิให้เล่าสิเข้า 2 ปีเนาะ เห็นเนาะครับเนาะ
2 ปีกว่าเนี่ยครับ
พวกนี้พี่น้องเฮา นี่นะครับ
แต่ว่าฟันน้ำนมแน่นเจี๊ยดเลย
ฟันน้ำนมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลูกชายของ
เบิ้มพันล้าน
เบิ้มพันล้าน สูง 147 บวกลบนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งหน้าตาหล่อ อัตลักษณ์งามนะครับ
นิสัยดีครับ เลี้ยงง่ายพร้อม
หางยาว หางเลิก หางลามดี ไข่เพียงดี ท้ายเทยดี เนื้อหนังถือว่าได้พี่น้องเฮา นี่ เอา ผู้ใดอยากได้ตัวผู้ตัวนี้นะครับ ไปเป็นพ่อคุ้มฝูง ไปจับสัตว์ ไปรับจ้างผสมได้นะครับ ตัวนี้ ผสมเก่งบ่ครับ ผสมแม่นบ่
โอ้ หว่านคักเลยเหรอครับ มื้อละห้าละหกได้เลย
แม่ม LCG พี่น้องเฮา เฮ้ย มันได้ 5G เหรอบุพี่น้อง
คราวเดียวมันได้สองดอกแล้วไหม
กำลังคึกเนาะครับเนาะ
กำลังคึกไหมครับ
โอ้ แน่นอนขนาดเลย จักบาทปะเนี่ยครับตัวนี้
ตัวนี้ว่าไว้ 67,000 ครับ
67,000 บาทพี่น้องครับ
ราคาร้อง
กับฟันน้ำนมสูง 147 แล้วนะครับ
ครับ
ข้อยกข้อกายดี ท้ายดี ไข่ใหญ่
นิสัยดี นิสัยดีพร้อม
นิสัยฮู้เชื่องดีพี่น้อง
เลี้ยงง่ายพร้อม
โอ้ แน่นอน แน่นอนตัวนี้นะครับ พุ้นน่ะ ทางเขาเพิ่น เขาใหญ่นะครับ หัวโหนกดี พุ้นน่ะแม่ โอ้ ได้การ ได้การเลยพี่น้องเฮาตัวนี้อะไร พุ้นน่ะ เล็บเล็บตีนใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ กล้วยธรรมชาติ
สำคัญคือเป็นควายผู้ที่ฮู้นะครับ
ครับ ฮู้ครับ
เชื่องดี
เด็กน้อยจูงก็ได้
แน่นอนของเพิ่นอยู่พี่น้องเฮาตัวนี้ก็ได้ เอา พุ้นน่ะ 60,000 เท่าไหร่ครับเนี่ย
67,000 ครับ
67,000 บาทนะครับ
ครับ
นี่พี่น้องเฮา มักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดนะครับ ให้พี่น้องโทรมาสอบถาม
เห็นผู้สาว
พูดคุย
เห็นผู้สาว
ต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นผู้สาวฝรั่งคึกเด้อบัด
ห้วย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 
มา มา มากลา มาพี่ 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 ลาเพิ่นก่อนลูก
แม่นว่าควายปีกว่าก็ตามเด้อ ควายสาวน้อย <laughs> มันดึกเข้าไปนี่ติดท้องรองเด้อครับ <laughs> นี่นะครับ เอา มักตัวใดนะครับ สนจิตสนใจตัวใดจั่งโทรมาสอบถามเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบอร์โทรเบอร์อีกรอบนะครับ
081 ครับ
081
066
066
2220
2220 เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับ ครับ
พูดคุยสอบถามได้นะครับลดได้ทุกตัว
ครับ
ส่งให้ฟรีทุกตัวพี่น้องเฮา เอา สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ